ทุกคนวันนี้เราจะมาแกะ พัสดุกันนะคะ เดี๋ยวเราสั่งชามข้าวแมวมา ใบใหญ่อยู่นะ เพราะว่าใบเล็ก มันเล็กเกินกินแล้วมันสะบัด ดูกันว่าจะสวยไหม พอมัดใหม่ชันอ้าวไม่ได้มัด เป็นแบบนี้ อันนี้ใส่ในนี้ ชามข้าวแมว อันนี้เจ้าของเขามาแล้ว นี่เจ้าของ อ๋อ นี่ไงใส่แบบนี้ เนี่ยรอดเองก็รอด ถ้าเองกินเองกินอย่างนี้ เจ้าของชามข้าว อันนี้เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาใส่ตรงไหนอะ อ๋อ ใส่ตรงนี้ ถูกยัง เออ นี่ไง ก็อดซิลล่าเหรอ ชามข้าวแมว น่ารักมาก รอดมาสาธิตดิรอด รอดมา มาแล้วนี่ รอด มา มาเร็ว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 มานี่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  นี่ อ่ะ ลองกิน ลองกิน ลองกินแล้ว ให้พี่มิ้นถ่ายแล้ว อ่ะ ลองกิน กินแล้วแอบมองมีใครดูไหม เอาไม่กินเลยจะเอาถ้วยใหญ่ ไม่กินอันนั้นจะเอาอันนี้ อ๋อยังไม่หิว เฮ้ย เฮ้ย เร็วแม่จะมีคลิปลงนะ ไม่ได้ค่าอาหารนะ เร็วเร็ว ไม่มีใครแอบดูหรอกเนี่ย มีแต่พี่มิ้นเนี่ย อ่ะ กินให้ดูหน่อยเนี่ย ปิดอันนี้ก่อน เร็ว ไอ้ฟูมันไม่ได้มองเอง ฟูมันหลับเนี่ย กินแล้ว ไม่หิวเหรอ <laughs> ฉันไม่กิน
จะเลือกกินอันไหน เอา
เอามากินสักอันไม่หิว โอ้รอดทำแม่หน้าเตะแหละ ไม่กินสักอัน รอด กินข้าวเร็ว เร็ว เร็ว พี่มิ้น กินไประแวงไป
หยิบออกมา
เออ สงสัยจะได้ ใช้อันเดิมแล้วมั้งถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะได้ใช้อันเดิมแล้วมั้ง รอด บุญรอด มองนกหรือมองอะไรไม่รู้ เออกินแล้ว ก็สลัดเหมือนเดิมอะกินไปลูกกินไป มันสลัดทุกรอบเลยที่กิน ไม่รู้เป็นอะไร แล้วอาหารนะหกเต็มพื้นเลย นั่นดูดิเนี่ยกระจายมายันนี่อ่ะ สังเกตหลายรอบแล้วสลัดตั้งแต่เด็กๆ เป็นนิสัยของแมวหรือเปล่า มาดูบุญรอดกินข้าวนะคะซื้อชามข้าวใหม่มาแล้ว เอาอิ่มแล้วเหรอ กินข้าวเสร็จก็เข้ากระบะทราย เอาเข้าไปกลบ เข้าไปกบฉี่ ขึ้นบนบ้านไปลูก ไป นี่ขึ้นมา ขึ้นบ้านมา มา ขึ้นไหม นี่นี่ขึ้นมาข้างบนเด้ ขึ้นมา นี่คือนางบุญรอดนะคะ เด็กหญิงบุญรอดอายุ4 เดือน ไปแล้ว โอ้โห ความเร็วเป็นของปีศาจจริง รอด บุญรอด เห็นแต่หางไง ขึ้นไปชั้น2แล้ว ว้าว ทำไมเธออยู่สูงจังเลยอ่ะ แอบดูบุญรอด แอบทำอะไรนะ โอ้โห ขึ้นมานอนบนบ้านสบายใจ ขึ้นมานอนบนชั้น2สบายใจ ชั้น2นี้คือเป็นที่อยู่ของคุณบุญรอดทั้งหมดเลยนะคะ บุญรอดจอง ชั้น2ทั้งหมด ใช่ไหมบุญรอด พื้นที่ของเขา ชั้น2ไม่มีคนอยู่นะคะทุกคน เก็บของพ่อกับแม่นะคะ เปิดหน้าต่างไปดูวิวข้างนอก โอ้วันนี้ลมเย็นมากเลยค่ะทุกคนดูต้นมะละกอต้นนั้นกับต้นมะพร้าวเลย ตรงนั้นเป็นสวนหลังบ้านของเราเอง นี่เป็นต้นมะละกอ มะละกอดกมากๆ ก็เป็นต้นมะพร้าวนะคะ เราเปิดหน้าต่างให้ลมเข้า บุญรอดมาแล้ว นี่ไง บุญรอดไงจะใครล่ะ ฮะรอด นี่จะเป็นที่นอนประจำของเขานะคะ เขาจะชอบขึ้นมานอนบนบ้าน กลางคืนเขาก็มานอนบนบ้านนะคะทุกคน พอตีสี่เขาก็จะลงไป ตีสี่จะลงไปเคาะเรียกพ่อกับแม่ ขอเข้าห้องนอน แล้วก็ไปนวดให้เหมือนที่เคยลงคลิปนะคะ กลางวันก็จะเล่นอยู่ข้างล่าง พอง่วงนอนก็จะวิ่งตุ๊บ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 ขึ้นบันไดมานอนข้างบนนะคะ ง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงแล้วเหรอลูก ทำความสะอาดก่อน กินอิ่มก็ขึ้นมานอนบนบ้าน แล้วก็ออกไปเล่นกับพี่กังฟู ทุกคนว่าบุญรอดอ้วนขึ้นไหมคะ ตอนนี้น้อง 4 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็น้ำหนัก 2.5 โลค่ะ แตกต่างจากวันแรกมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ตอนนี้บุญรอดขอตัวไปนอนก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน บุญรอดบ๊ายบายค่ะ เอาไหนว่าจะนอนลูก บ๊ายบายแล้วนะเนี่ย ไม่บ๊ายบายทุกคนแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บุญรอด บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วค่ะ